สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้คลิปที่ผมจะอัดคลิปนี้นะครับ ผมขอใช้คำว่า Tarot Answer คำตอบจากไพ่เหมือนกันนะครับ แต่คำตอบจากไพ่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการตอบในสิ่งที่ผมอยากส่งต่อความเป็นมงคลดีๆแล้วกัน เพราะว่าอย่างนี้ คือถ้าทุกคนเห็นโลโก้ช่องของผมนะ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัว A แบบนี้นะครับ ที่เป็นตัว A แบบนี้นะ แล้วก็มี A ไขว้ลักษณะแบบนี้เนี่ย คืออย่างนี้นะครับ ขอถ่ายทอดความรู้ก่อนว่า คือสัญลักษณ์ตัว A หรือทรงพีระมิดเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเคยเห็นในธนบัตรดอลลาร์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว A ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ เป็นลักษณะที่มีดวงตาฝังอยู่บนพีระมิดตัว A ด้วย มันแปลว่า คนที่ใช้สัญลักษณ์นี้จะเป็นคนที่ มีเซนส์สัมผัสพิเศษ หรือเป็นคนที่สามารถหยั่งรู้อนาคตที่สามารถเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ตัว A ที่ว่าเหล่านี้นะครับ หรือพีระมิดเหล่านี้จากครูบาอาจารย์ที่ผมได้เคยไปถ่ายทำพามูมาแล้วเนี่ย พระอาจารย์ท่านบอกเอาไว้ว่านะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ภายใต้สัญลักษณ์สามเหลี่ยม สิ่งตรงนั้นน่ะมันจะเป็นแหล่งดึงดูดของความเจริญ ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริมงคล ดังนั้นสัญลักษณ์ตัว A ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีซ้อนแบบนี้ มันแปลว่ามันเป็นมันเป็นจุดศูนย์รวมทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกทรัพย์ ความเป็นมงคลอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งดีๆสิ่งตรงนี้จะเป็นตัวดูดพลังงาน ดังนั้นในสัญลักษณ์ตัว A ซ้อนกันในลักษณะแบบที่ผมทำเป็นโลโก้ช่องเนี่ยโดยบังเอิญนะครับด้วยความชอบเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าสัญลักษณ์ตัวนี้มันเป็นมงคลกับคนที่จะได้เอาไป แล้วพอดีนะครับผมเนี่ยได้ทำสั่งทำสั่งรุ่นพี่ที่รู้จักทำนะครับผ้าปูในการอ่านไพ่ซึ่งที่ทุกคนเห็นด้านหลังตรงนี้นะครับมันเป็นการปักมือนะครับการปักมือโดยใช้ดิ้นนะครับแล้วก็หนุนหนุน นุ่นหรืออะไรสักอย่างเข้าไปใต้สัญลักษณ์นี้มันก็เลยจะมีความนูนนะครับแล้วพอดีนะครับพี่ที่ทำเนี่ยเขาได้ทำอันนี้เป็นเดโมหรือตัวอย่างเอามาให้ผมซึ่งผมคิดว่า มันจะเป็นประโยชน์กับคุณที่ที่อยากได้เนาะคือผมเนี่ยจะราขายในราคานะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับอันนี้แต่จะบอกว่าหนึ่งชิ้นในชิ้นนี้นะครับเป็นการปักมือทั้งหมดแล้วก่อนที่เราจะส่งต่อให้กับทุกคนเนี่ย ผมเนี่ยได้เอา สิ่งนี้นะครับสัญลักษณ์นี้วางไว้บนพระกรหรือข้อมือขององค์พ่อพิฆเนศด้วยเพื่อ เพื่อสื่อสารกับท่านแล้วก็บอกท่านว่าสิ่งนี้อยากเป็นสิ่งที่จะส่งต่อความสุขความสมบูรณ์ให้เป็นสิ่งที่ดูดพลังงานไม่ดีส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนน่ะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเชื่อในเรื่องของพลังงานเนาะแล้วคุณจะรู้ว่าสัญลักษณ์ตัว A หรือสามเหลี่ยมทั้งหมดมันมีความสำคัญกับทุกๆศาสนาเลยคุณลองสังเกตดีๆ อย่างพีระมิดเนี่ยใต้พีระมิดมีมัมมี่มัมมี่เนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยถูกไหมมันเป็นสุดศูนย์รวมพลังงานแม้กระทั่งหน้าบันโบสถ์ที่เราไปวัดเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับในทุกๆศาสนาจะมีสัญลักษณ์ประมาณสามเหลี่ยมเหล่านี้อยู่ซึ่งมันเป็นถ้าเป็นเรื่องของพลังงานนะมันเป็นจุดศูนย์รวมพลังงานที่ดีและส่งประโยชน์มากขึ้นนะครับให้ลองนึกแบบนี้นะ เวลาคุณ จะสร้างอะไรก็แล้วแต่ถ้านึกถึงสามเหลี่ยมแปลว่าฐานมันจะมั่นคง แล้วมันจะขึ้นไปจุดจุดสูงสุดได้เสมอ เห็นไหมครับว่ามันมีความหมาย ในคำว่าสามเหลี่ยมตลอดเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมได้ไพ่มาหนึ่งสำรับเป็นสำรับใหม่ด้วยผมจะถามไพ่เป็น Tarot Answer นะครับคำตอบจากไพ่ว่า คนที่ได้รับเนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้ไปเนี่ย มันสามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้เป็นการ test เหมือนกัน test ทั้งตัวผม test ทั้งคุณที่เข้ามาดูด้วยว่า จริงๆแล้วสัญลักษณ์ตัวนี้มีพลังงานที่ดีจริงหรือไม่นะครับสัญลักษณ์ตัว A ที่ซ้อนกันแบบนี้นะในการปักที่พี่เขาปักมือมาให้เนี่ยมันมีความสวยงามเป็นงานฝีมือขนาดไหนทำไมถ้าคนถามว่าทำไมราคามันถึงแพงราคามันถึงสูงเพราะมันไม่ใช่งานคอมหรืองานเครื่องดูนะครับอยากให้ดูอันนี้ใกล้ๆก่อนนะสิ่งที่เราจะขายทุกคนเนี่ยพูดเลยว่าขายส่งมอบต่อให้เนี่ย มันเป็นอันนี้ดูนะครับ มันเป็นการปักมือทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดอกสองล่างสองสองฝั่งนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้แขวนหรือติดกระเป๋าหรือห้อยหน้ารถอะไรก็ได้มันเป็นจุดศูนย์รวมพลังงานที่ดีผมผมบอกได้แค่นี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะเทสกันว่าสัญลักษณ์เนี้ย ถ้าคุณได้รับไปมันเป็นประโยชน์อะไรกับคุณบ้างนะครับอ่ะมาลองดูกันนะว่าไพ่จะบอกอะไรนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเลือกจากกองไพ่สามกองนะครับเป็นพลังงานของคุณในการเช็คงวดนี้เป็น Tarot Answer ในการตอบคำถามไปเห็นหน้าผมนะครับเพื่อเช็คพลังงานไปด้วยวันนี้ผมใช้ไพ่ขลังนะครับเป็นไพ่สำรับใหม่ที่ได้มาทุกคนตั้งสมาธิก่อนแล้วเดี๋ยวเลือกกองไพ่พร้อมกับผมนะโอเคมา โอเคให้ทุกคนตั้งสมาธิเลือกกองไพ่ที่คุณชอบที่สุดเชิญครับ สวัสดีครับชาวกองที่หนึ่งคนที่เลือกไพ่กองนี้นะครับผมขอเปิดไม่ยาวนะขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณนะครับคุณเลือกถูกกองไหมคุณเป็นยังไงอยู่นะ โอเค Two of Wands เป็นไพ่ใต้สำรับของคุณ โอเคพลังงานคนกองนี้นะครับคุณมีสิ่งที่ต้องดูแลคุณคุณน่ะตัวตนของคนกองนี้คุณเป็นคนที่ต้องปกป้องดูแลคนอื่นมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคนหรือหัวหน้าครอบครัวหรือคนต้องต้องรับผิดชอบคนอื่นเยอะมากมาย คือตามหน้าไพ่นะครับ The Magician ใบแรกของคุณเนี่ยปัญหาของคุณเรามองว่าคุณเชื่อในศาสตร์อะไรที่มองไม่เห็นแล้วก็เชื่อในสิ่งที่สามารถช่วยเหลือได้เราได้ทางพลังงานดังนั้นคนกองแรกเรามั่นใจว่าคุณเป็นคนที่เชื่ออะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วเป็นคนเป็นคนคุณเป็นคนมีเซนส์มีสิ่งที่สามารถสื่อสารหรือสัมผัสกับพลังงานบางอย่างที่มันสูงกว่าเราได้ไพ่ตรงกลางชะตาของคุณคือ The Magician คือไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่คุณเป็นอยู่ในพลังงานปัจจุบันตอนนี้คือ The Fool กับ The Emperor เนี่ย คนกองนี้คุณเหมือนขาดที่ยึดเหนี่ยวอ่ะ คุณเป็นคนที่อยากได้ที่พึ่งทางกายหรือทางใจสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ตัวเองมีความ สุขหรือสามารถต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่พบเจอให้มันไปต่อได้ในชีวิตอ่ะคือคนกองนี้ขาดที่พึ่งนะครับขาดที่พึ่งทางความรู้สึกหรือทางใจหรือทางกายบางอย่างนะครับอยากได้รับการปกป้องดูแลจากใครสักคนหรือบางสิ่งนะนี่คือสิ่งที่เราจับได้จากพลังงานคุณกองแรกแล้วก็ปัญหาของคุณในช่วงนี้ถึงคุณมีรายรับเข้ามาคุณก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายไป เงินเดือนของคุณเหมือนเงินทอนคนกองนี้เพราะว่า ห้าเหรียญน่ะ ถึงคือช่วงเราอัดไพ่เนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนต้นเดือนด้วยซ้ำแต่ว่าคุณเป็นคนที่ห้าเหรียญกับสี่เหรียญไปแล้วอ่ะหมายความว่าพอเงินเข้ามาคุณก็ต้องจ่าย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 ไปแล้วพอมาเหลือถึงจะรู้ว่าทำอะไรได้อ่ะแล้วคนกองนี้เป็นคนที่ต้องจ่ายต้องต้องเสียต้องสละเพื่อคนอื่นนะคุณเป็นผู้ให้ที่แท้จริงนะแต่ว่ามันเป็นภาระที่ต้องจ่ายด้วยนะครับดังนั้นตามหน้าไพ่อ่ะเหมือนคุณกองนี้ถ้าตามพลังงานนะคุณอยากได้สิ่งที่สามารถดูดโอกาสดีๆดูดโชคดูดลาภดีๆให้กับคุณได้หรือเป็นสิ่งที่สามารถเติมเต็มให้คุณมีความสุขหรือฟูมากขึ้นในชีวิตนี่คือคนกองแรกนะครับทีนี้เมื่อพลังงานคุณเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย จากสิ่งที่เราจะส่งต่อความเป็นมงคลดีๆให้กับการดูดพลังงานที่ดีเหล่านี้ ผมอยากรู้ว่าคนกองนี้เมื่อได้รับสิ่งนี้ไปจะเป็นประโยชน์อย่างไรกับคุณนะครับโดยการเช็ค ไพ่ขลังนะครับ เราจะพูดตามความจริงว่าคนกองนี้สมควรไม่สมควรหรือคนกองนี้รอก่อนได้อะไรแบบนี้คือเรา คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ออกมาเพื่อจะแบบอยากจะให้ทุกคนซื้อสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่คือคือเราเองอ่ะด้วยการที่เราใช้โลโก้ช่องอันเนี้ย มาซึ่งเป็นความชอบของเราแล้วเราประสบความสำเร็จในการที่ช่องมันโตช่องค่อยๆเจริญก้าวหน้าเรื่อยๆผมเลยเชื่อในเรื่องของสัญลักษณ์มากขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นความบริสุทธิ์ใจจริงๆที่อยากส่งต่อให้กับทุกคนที่เข้ามาฟังนะโอเคอ่ะทีนี้ ไพ่ชุดขลังขอบทองอันนี้นะครับผมจะเปิดให้ว่าคนกองนี้ สัญลักษณ์เนี้ย ที่คุณถ้าคุณอยากได้แล้วคุณได้ไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ยังไงกับคุณบ้างผมขอสามใบนะครับ โอเค ไพ่ใบแรกนะครับ ไพ่อสรพิษเห็นไหมว่าสิ่งสิ่งนี้หรือสิ่งที่เราส่งต่อให้กับคุณเนี่ยถ้าคุณกำลังเป็นคนที่เจ็บปวดหรือโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่ได้ดั่งใจอะไรอยู่นะครับเหมือนคุณโดนโดนสิ่งไม่ดีกำลังทำร้ายคุณอยู่อ่ะมันเป็นการผลักพลังงานด้วยนะเพราะว่าใบที่มันโผล่ออกมาเนี่ยดูนะครับทรัพย์สมบัตินี่ไพ่ออกมาเองเราไม่ได้จับไพ่นะ ดังนั้นสิ่งนี้ถ้าเราส่งต่อให้คุณได้สิ่งที่คุณได้คืออะไรครับทรัพย์สมบัติอสังหาหรือบางอย่างในโชคลาภที่คุณอยากได้มันจะเข้ามาหาคุณไพ่การเป่าประกาศหรือ judgment เนี่ยถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีมีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่คนอื่นรู้จัก ถ้าคุณมีสิ่งนี้ อะไรในชีวิตของคุณน่ะถ้าเป็นพลังงานดีๆแล้วอ่ะ คุณจะได้มีโอกาสได้นำพาตัวเองไปเจอสิ่งนั้นหรือสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณไวขึ้น ถ้าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยคุณเห็นสัญลักษณ์ตัว A ที่กลับหัวไหม อะไรที่มันไม่ดีอ่ะพอมันเข้ามามันก็จะถูกถ่ายโอนออกไปมันไม่ใช่เก็บและกักเอาไว้อย่างเดียวมันเป็นการสะท้อนกลับด้วยจากโลโก้ที่มีการซ้อนกันทั้งสองสัญลักษณ์ของตัว A หรือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่เราว่ามานี้นะครับดังนั้นคนกองนี้ถ้าคุณได้ไปจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วช่วยคุณได้ในทิศทางนี้นะครับโอเคทีนี้ หมดของชาวกองแรกนะครับถ้าคนกองแรกสนใจนะครับก็แอดไลน์ AnswerTarot นะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาแล้วบอกก่อนนะครับว่าการทำตรงนี้เป็นการ pre-order เพราะว่าเป็นการทำมือแบบชิ้นต่อชิ้นนะครับอ่ะต่อไปขอดูพลังงานชาวกองที่สองครับ ชาวกองที่สองนะครับเดี๋ยวคนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะครับผมขอเช็คพลังงานตัวตนของชาวกองที่สองก่อนนะครับ หนึ่งดาบ สิบถ้วย เดท โอเค อืม ใต้สำรับเป็นหกเหรียญ คือจากที่เห็นชัดๆนะครับคนกองนี้คุณสูญเสียคนที่รักสูญเสียคนในครอบครัวหรือสูญเสียคำว่าบ้านไปจากชีวิตของคุณ ไพ่ชัดมาก ตอนนี้หนึ่งดาบกับสิบถ้วยอะพลังงานของคุณคือเรามองว่าคุณเป็นคนที่เคยมีครอบครัวเคยมีความสุขเคยมีคอมมิตเมนต์เคยมีคนของใจเคยเป็นคนที่มีความสุขมากๆคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะมีปัญหาอะไรเข้ามาเลย แต่ปัญหาของคุณที่คุณพบเจอในตอนนี้คือเดท คือสิ่งที่คุณเคยมีในความสุขที่คุณเคยมีทั้งหลายแหล่เหล่านั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมันมีการจากไปและตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะคุณเป็น King of Swords คือคุณพยายามจะนิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพยายามจะฮึบแล้วไปต่อในชีวิตตัวเองอ่ะพยายามจะใช้ใช้สติมากๆในการพยุงตัวเองเพื่อจะเริ่มต้นเดินทางไปในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วใต้สำรับของคุณอ่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแบบ มีพลังงานของการอยากทำบุญทำบุญแล้วสบายใจช่วยเหลือคนอื่นแล้วสบายใจมันเป็นการให้โดยไม่ได้หวังอะไรอ่ะ ดังนั้นหกเหรียญใต้ชะตาคุณเนี่ยพื้นฐานของคนกองนี้คุณเป็นคนเชื่อในเรื่องของบุญกุศลเชื่อในเรื่องของการทำบุญเชื่อในเรื่องของการให้ทานให้แล้วได้มากกว่ารับอันนี้คือคุณคุณคิดแบบนี้นะครับเพราะคุณเคยสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไปอ่ะคุณเลยรู้จักเคยคุณเลยเป็นคนที่รู้จักการให้โดยไม่หวังอะไรมากขึ้นอันนี้คือประโยชน์จากสิ่งที่คุณพบเจอมาคือความเสียใจในสิ่งที่คุณเคยมีความสุขมากๆแล้วเดินจากไปเพราะปัญหาของคุณคือไพ่ใบนี้อะไรที่เป็นสิ่งที่รักมันมีการเดินจากออกไปจากชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บุพการีความรักคนรักหรือคำว่าครอบครัว นะครับสิ่งที่เราพูดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพ่อแม่ความคนรักใครก็ได้ที่เป็นคนที่คุณรักที่สุดในรู้สึกว่าเป็นครอบครัวของเราอะมันมีการจากไปเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณพยายามจะไปต่อในชีวิตพยายามจะนิ่งพยายามจะเข้มแข็งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับโดยใช้พลังงานของการทำบุญให้ทานหรือการทำกุศลเยอะๆนี่คือคุณชาวกองที่สองนะถ้าพลังงานของคงไม่ตรงนะครับเราไปฟังกองอื่นดูนะ โอเคทีนี้มาดูกันว่าคนกองนี้นะครับสัญลักษณ์นี้ที่เราจะส่งต่อให้กับคุณถ้าคุณได้ไปจะเป็นยังไงกับคุณนะโอเคมาดูกัน ใบแรกนะครับ เห็นไหม วงจรชีวิตของคุณในการที่มีรักสามเศร้าหรือมีการเสียใจอะไรบางอย่างที่คุณรักกันแล้วคล้องกันไปแล้วเนี่ยดูนะครับการได้ตรงนี้ไปจะเป็นยังไง เนี่ยพลังงานคุณคือเหมือนที่เราพูดไพ่ทาโร่เลยมันโหยหาสิ่งที่มีการจากไปมีมือที่สามเข้ามามีเวียงสินเข้ามาทำให้ห่วงหาและคิดถึงอาทรมาดูกันว่าใบสุดท้ายจะบอกอะไรคุณถ้าคุณได้ไปนะครับ การเติมแต่ง สิ่งที่เราจะให้จากคุณไปแล้วคุณได้รับสิ่งนี้ไปสิ่งนี้จะเป็นการเติมเต็มเติมแต่งเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณความเป็นมงคลกูเห็นไหมว่าคนคนนี้กำลังเพ้นนะครับพระแม่ลักษมีอยู่ เนี่ย แสดงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งมงคลที่คุณได้ไปมันจะเติมแต่งตัวคุณเติมสิ่งที่ขาดออกไปจากคุณได้มันจะดูดพลังงานในสิ่งที่คุณขาดหายไปให้กลับมาในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานทางความรักความรู้สึกหรือสิ่งดีๆดังนั้น ตัว A ตัวนี้หรือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตัวนี้เป็นตัวดูดพลังงานที่ดีนะครับให้กับคุณได้เพราะไพ่ของคุณมันชัดมากๆเลยว่าเห็นปะ มันมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นมีการโหยหาสิ่งที่จากไปแต่ถ้าคุณได้ไปปัญหาคือสิ่งที่มันจะแก้ไขได้นะครับก็คือการเติมแต่งเนี่ยเติมแต่งความสุข มันเป็นเครื่องประดับที่ดีของคุณอ่ะมันเป็นเครื่องประดับที่เสริมความเป็นมงคลให้กับคุณนะถ้าพูดถึงคนกองนี้นะครับอันนี้เป็นความสุขความมงคลดีๆที่จะส่งต่อให้สำหรับชาวกองที่สองนะครับ โอเคขอมูฟไปอีกกองนะครับมาดูกันครับสวัสดีครับชาวกองที่สามคนที่เลือกไพ่สำรับสีเขียวตรงนี้นะอ่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนชาวกองที่สามว่าคุณเป็นยังไงในวันที่คุณเข้ามาฟังพลังงานหรือคลิปนี้อยู่ King of Wands The Wheel of Fortune คุณเชื่อในเรื่องของการอ่านดวงอ่านไพ่หรือดวงชะตา คุณเชื่อในการแบบการเปลี่ยนของดวงดาว คุณเชื่อในการเวลาและโอกาสที่มันเหมาะสมด้วย นี่คือคุณ คุณเชื่อในในอะไรแบบนี้นะครับ Nine of Wands ในขณะที่คุณเชื่อ คุณก็ไม่ได้รอคอยโอกาสเพียงอย่างเดียว คุณเป็นคนที่วิ่งตามหาโอกาส คุณเป็นคนที่ทำไปด้วยแล้วก็เชื่อไปด้วย นี่คือคุณเป็นคนที่อย่างนี้ดีกว่า คุณเป็นคนที่ไม่งมงายจนเกินไป คุณเชื่อแล้วคุณใช้เป็นแนวทาง แล้วคุณก็ใช้ศาสตร์ในการอ่านดวง หรือการทำนายทายทักต่างๆนานาเป็นเหมือน ใช้คำว่าเป็น guideline อย่างแท้ true อ่ะเป็น guideline อย่างแท้จริงในการดำเนินชีวิต อันนี้คือคุณนะครับ บทสรุป เจ็ดไม้ The Magician เห็นไหมใต้สำรับเป็น The Magician จริงๆนะ มีสองพลังงาน คนกองนี้เป็นคนที่อ่านไพ่ได้ เป็นคนที่ดูไพ่ได้ เป็นคนที่เชื่อในศาสตร์ที่มองไม่เห็น เป็นคนที่มีทักษะพิเศษเฉพาะทางบางอย่างในสายงานหรืออาชีพที่คุณทำ แล้วคุณเป็นคนที่อดทนและฉลาดมากๆ ฉลาดเป็นกรดเลย อดทนเก่งวางแผนเก่ง เป็นคนซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเอง ฉันชอบสิ่งนี้ฉันก็จะทำ ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ฉันก็ไม่ทำ แต่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวคุณ คุณเป็นคนซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองสูงมากๆนะครับ The Magician ใต้ชะตาเนี่ย แล้วคุณก็เป็นคนน่าจะเป็นคนขาประจำที่ดูช่องไพ่ทาโร่ไม่ว่าช่องผมหรือช่องใครก็แล้วแต่ เพราะมีไพ่การทำนายทายทักหรือไพ่ของนักหมอดูขึ้นซ้อนกันสองใบ แล้วเจ็ดไม้ใบนี้ตอนนี้ตัวคุณกำลังพยายามจัดการอะไรบางอย่างในชีวิตแบบที่เหนื่อยนะ แต่ไม่คิดจะหยุด ใช้คำว่าเหนื่อยแต่ไม่คิดจะหยุด รักษาจุดยืนสร้างความมั่นคงกับตัวเองในทุกเรื่องนะครับขออ่านรวมๆนะ มีโอกาสที่เป็นคนที่กำลังเดินทางไปทำอะไรบางอย่างอยู่ด้วย เป็นการเดินทางเพื่อเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณแต่ก็เหนื่อยด้วย แต่คุณเป็นคนที่อดทนเก่งจริงๆนะครับอ่ะทีนี้ตัวตนคุณชัดแบบนี้แล้วนะ มาดูกันว่าสัญลักษณ์อันนี้นะครับ ถ้าเราส่งต่อให้กับคุณคนกองนี้ คุณจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้นะครับโอเค ใบแรกนะครับ เห็นปะนี่ คุณเห็นไหม ตาสว่างแล้วบอกแล้วมันเป็นไพ่ของมันเป็นสัญลักษณ์ของดวงตา มันซ้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไอ้นี่ให้ ธนบัตรดอลลาร์นะครับ ที่เป็นรูปพีระมิดแล้วมีดวงตาซ้อนอยู่บนสามเหลี่ยมอ่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับ ผมจะส่งต่อตรงนี้จริงๆ ดูนะ เนี่ยไพ่ใบแรกคือตาสว่างนะ คุณกองที่เรามั่นใจว่าคุณมีญาณทิพย์ มีสิ่งที่คุณมีความสามารถพิเศษมากกว่าคนอื่น คุณทำหน้าที่เหมือนผมได้ เหมือนที่คุณผมเป็นเนี่ยไพ่ The Magician กับ The Wheel มันขึ้นมาซ้อนกันตั้งแต่ไพ่ทาโร่แล้วนะครับ ไพ่ขังก็ขึ้นตาสว่างนะ ใบต่อมาการเก็บออมนะครับการดูดซับที่เราบอกแล้วนะ ใบสุดท้ายนะครับทุกระทม เห็นไหมครับคือตามหน้าไพ่นะ อะไรที่คนกองนี้ประโยชน์จากการได้สิ่งนี้ของคุณก็คือ คุณจะรู้ว่าอะไรเป็นความทุกข์ของคุณคุณจะรู้ว่าอะไรเป็นความสุขของคุณคุณจะเห็นชัดในทุกสิ่งมากขึ้นคุณจะไม่ลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณในชีวิตอ่ะดังนั้นเราเราพูดเราไม่อยากอวยสรรพคุณของสัญลักษณ์เหล่านี้หรือโลโก้หรือหรือแบบ ทรายเหล่านี้แต่ตามหน้าไพ่อ่ะสิ่งนี้ถ้าคนกองนี้เลือกไปเนี่ยอันดับแรกคือคุณจะรู้และมองเห็นว่าอะไรทุกข์อะไรสุขเมื่อคุณรู้ว่าอะไรทุกข์อะไรสุขแล้วนะมันแปลว่า คุณก็จะไม่เดินไปหาความทุกข์ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นดังนั้นสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับคนกองนี้ในเรื่องของการทำให้ทุกอย่างที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนมันจะหลุดได้มันจะพ้นได้แบบนี้ครับอันนี้คือพลังงานจากไพ่ที่คุณกองนี้จะได้ไปนะ ลองดูว่าคุณเป็นพลังงานไหนนะครับทีนี้เมื่อเราเปิดพลังงานสื่อสารให้หมดแล้วนะครับกับทุกๆกับทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ไหนๆก็เป็น เป็นวันที่ผมจะส่งต่อสิ่งดีๆอันนี้ให้ผมขอ ให้กับคนคนหนึ่งแล้วกันที่ผมจะไม่บ้าอะไรทั้งสิ้นเลยและผมจะเปิดคลิปนี้ไปเรื่อยๆ ไพ่สำรับขลังตรงนี้มันมีเลข มันมีเลขประจำสำรับอีกเหมือนกันนะครับที่อยู่ในนี้นะมีเลขประจำสำรับอีกเหมือนกัน ผมอ่ะจะส่งต่อสิ่งนี้ซึ่งบอกก่อนว่าเป็นงาน handmade มันจะไม่สามารถได้เร็วนะครับมันเป็นการ pre-order คนที่ทายเลขนี้ถูกผมจะไม่ใบ้อะไรทั้งสิ้นนะครับใครก็ได้ที่ทายถูกนะ ผมจะให้อันนี้ฟรีๆไปเลยหนึ่งชิ้นโดยที่คุณไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นถือว่าเป็นความเป็นมงคลและเป็นโชคของคุณที่คุณได้รับกลับไป ผมจะให้กับคนคนนั้นนะครับเลขมีด้วยกันสามเลขนะครับแล้วก็บอกได้อย่างเดียวคือมันเป็นเลขปิดหัวเปิดปิดหัวปิดท้ายนะครับบอกอย่างนี้นะเป็นเลขปิดหัวปิดท้ายนะครับลองไปดูเอาเองว่าเป็นเลขอะไรนะ ผมจะให้คนคนนี้ใครเข้ามาแล้วทายไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้ว่าใครทายถูกผมจะ กดไลค์แล้วพิมพ์บอกว่าคุณถูกแล้วคุณก็จะแท็กทักมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้สำหรับคนที่ทายถูกนะแต่ถ้าใครที่อยากได้นะครับติดต่อผ่าน ไลน์ at AnswerTarot นะครับผมขอส่งต่อความเป็นมงคลอันนี้ให้อันนี้ผมจะเช็คพลังงานนะครับกับสัญลักษณ์ตัว A ซ้อนกันตรงนี้กับไพ่ชุดขลังอีกห้าใบ เมื่อคุณได้สัญลักษณ์นี้ไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างนะครับขอเช็คพลังงานแบบนี้เลยนะ ใบแรกนะครับ ไพ่ของการปลดล็อก ใบที่สองนะครับละเลย ใบที่สามอันตราย ใบที่สี่นะครับฉับพลัน ใบที่ห้านะครับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเห็นไหมคุณดูแสงพลังงานที่ออกมาจากมือพระองค์นี้นะครับ เราไม่ได้อวยกับสัญลักษณ์ที่ให้ไว้ตรงนี้นะแต่ไพ่มันขึ้นเองทุกคนดูนะ สิ่งนี้ ถ้าคุณได้ไปอ่ะมันจะเป็นขนลุกไม่ไม่ได้ไม่อ่ะดูนะมันจะเป็นการปลดล็อกหรือนำพาแสงสว่างหรือสิ่งดีๆให้กับคุณได้ อะไรที่คุณเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้อะไรที่คุณละเลยคุณพลาดไปคุณจะรู้ในสิ่งนั้นมันจะนำพาพลังงานคุณไปแก้ไขสิ่งนั้นด้วย นะครับอะไรที่เป็นอันตรายต่อตัวคุณน่ะเนี่ยมันจะมีการแก้ไขอย่างฉับพลันไพ่เล่าเป็นเรื่องนะครับใบสุดท้ายอ่ะความเป็นมงคล กระแสพลังงานที่ดีเนี่ย มันจะได้รับการปกป้อง ไปกับคุณกับสิ่งที่คุณได้ไป นะ และเราพูดอีกอย่างหนึ่งเราไม่อยากให้คนที่ลำบากมาซื้อหรือคนที่ยังไม่พอไม่พอ ไม่มีพอกินไม่มีพอใช้หรือรู้สึกว่ามัน มันเกินกำลังอย่าเพิ่งพยายามมันจะทำร้ายตัวเองไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแต่พูดจริงๆว่าเราอยากส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จจากการใช้มันมาเหมือนแล้วเหมือนกันนะครับกับสิ่งนี้นะดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับหนึ่งชิ้นนะครับราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งแล้วแต่คุณคุณอยากได้ใครสนใจใครอยากได้ก็มาติดต่อเอานะครับผมขอเป็น pre-order นะเดี๋ยวทักคุยกับแอดมินนะครับแล้วก็โอนครึ่งหนึ่งก่อนพองานเสร็จเราจะส่งต่อให้นะครับไม่อยากให้เสียเงินทั้งก้อนและไม่ยังไม่ได้ของนะครับดังนั้นรอนิดนึงสำหรับใครที่อยากได้นะครับบอกเลยว่า นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ Tarot Answer ใน อี พี พิเศษ อี พี นี้นะครับก็ขอส่งต่อความเป็นมงคลให้กับทุกคนได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ